สนับสนุนโดย Corolla Cross A New Journey ให้ชีวิตเดินทาง อย่าทำแต่งานจนลืมใช้ชีวิต เซ็นทรัมผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมบอมนนทัศน์ครับ
นาตาลีเพแคมค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการวาไรตี้เกมโชว์ที่จำลองโลกการขายมาเป็นความบันเทิง
ค่ะเพราะนี่คือรายการ
Superseller สุดยอดนักขาย
สุดยอดนักขา ยสำหรับพื้นที่แห่งนี้นะคะถ้าใครคิดว่าสามารถแสดงฝีมือได้อย่างสุดฝีมือแล้วก็แน่มากๆนะคะ
ครับ
ส่งคลิปเข้ามาเลยค่ะที่รายการของเรานะคะเงินรางวัล 5,000 บาท
5,000 บาท รอพวกคุณอยู่นะครับ และสำหรับคนดูนะครับ อย่าลืมไปดูไลฟ์ Facebook ของเรา เรามีสินค้าราคาโปรโมชั่นเนี่ยรอพวกคุณอยู่
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์งานดีหรือสายแปลก บล็อกเกอร์สายฮาหรือขาลุย รีวิวเวอร์แบบบ้านๆหรือย่านไฮโซ อย่าปล่อยความสามารถให้รกร้าง มาสร้างโอกาสดีๆ ที่นี่กับเรา ส่งคลิปแนะนำตัวความยาวไม่เกิน 2 นาที มาที่ Facebook Superseller สุดยอดนักขาย คุณอาจได้เป็นดาวในรายการ
เอาละครับทุกคนครับเราพร้อมแล้วไปเจอกับนักขายของเราเลยนะครับคนที่หนึ่งครับคุณนานาชำนาญ โอ้โห
เธอมาในธีมพืชสวนโลก
ฟูเทิร์น คุณนานาครับเห็นว่าคุณเนี่ยมีสโลแกนประจำตัวด้วย
ใช่ค่ะ
คืออะไรครับ
สโลแกนก็คือ สวยไม่ส่าง สว่างไม่สวยค่ะ ปรบมือ
นั้นช่วยปิดไฟเลยค่ะ
ปิดไฟด่วนๆเลยครับทุกคนครับ
ด้วยกริยาท่าทางแล้ว ดูแบบน่าสนใจนะฮะแต่ก็ต้องไปดูอีกคนนึงว่าจะมากิริยาท่าทางแบบไหนอ่ะน้องบอม
อ๋อครับ ใช่แล้วครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปเจอกับเธอได้เลยนะครับคุณชารีชารินี สวัสดีครั
สวัสดี
บ
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีคุณชาลีครับ
ะ
ะ
คุณชารินีทำงานด้านไหนมาครับ
ชารีเป็นพนักงานบริษัทเอกชนค่ะ
ครับ
แต่สำหรับผู้เข้าแข่งขันเนี่ยมาทั้งสองท่านก็ต้องมี Consumer Master ของเราค่ะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเจ้าประจำยินดีต้อนรับคุณริชาผู้ริชาค่
ครับ
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีคร
ะ
สวัสดีค่ะ
ับพี่ลิชา ในเมื่อพี่ลิชามาแล้วนะครับมีคำแนะนำอะไรให้กับสองนักขายไหมครับ
ค่ะ คือต้องบอกว่าสินค้า Product วันนี้นะคะ คือว่าด้วยตัวสินค้าเองอยู่แล้วเนี่ยมีความน่าเชื่อถืออยู่แล้ว แต่วันนี้เราจะต้องขายความน่าเชื่อใจให้ลูกค้าอุ่นใจมั่นใจที่เขาจะสามารถตัดสินใจในการซื้อสินค้าของเรา แล้วเราก็จะปิดการขายได้อย่างง่ายดายค่ะ
และสินค้าของเราในวันนี้นะครับประกันสุขภาพและอุบัติเหตุจากวิริยะประกันภัย
ถึงแม้เจ็บป่วยเลี่ยงไม่ได้ แต่ก็สามารถอุ่นใจ ด้วยแผนประกันภัยสุขภาพและอุบัติเหตุส่วนบุคคล วิริยะ Healthcare by BDMS แผนประกันให้ความคุ้มครอง คุ้มค่า ราคาเพื่อคนไทย เบี้ยเริ่มต้นเพียงวันละ 17 บาท เบี้ยไม่แพง ค่าห้องสูง ใช้บัตรได้ไม่ต้องสำรองจ่าย ใช้สิทธิ์ได้ที่โรงพยาบาลในเครือ BDMS เจ็บป่วยวิริยะจ่าย BDMS รักษา
ยินดีต้อนรับนะคะ ผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การตลาดนอนมอเตอร์ด้านประกันภัยสุขภาพและอุบัติเหตุ จากวิริยะประกันภัยคุณสิทธิศักดิ์คูหาวิไลค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะพี
สวัสดีครับ
ครับ
่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พี่เอิร์ธมาเป็นตัวแทนของวิริยะประกันภัยนะครับ
ครับ
มีประกันภัยตัวไหนมาแนะนำให้พวกเราครับ
เป็นสินค้าตัวใหม่จากวิริยะประกันภัยนะฮะ มีชื่อว่าวิริยะ Healthcare by BDMS นะครับ เป็นประกันสุขภาพที่ให้ความคุ้มครองสูงนะฮะ ให้ความคุ้มครองสูงสุดถึง 700,000 บาท
อืม
มีค่าห้องค่าอาหารค่าการพยาบาลเมื่อนอนโรงพยาบาลให้ถึง 8,000 บาท หากนอน ICU ให้ 16,000 บาท ค่าแพทย์ค่ายาค่าผ่าตัดเหมาจ่ายให้ตามบิลเลย
ครับ อ๋อเหรอ
ใช่ฮะทั้งหมดนี้วิริยะประกันภัยให้ถูกมากค่าเบี้ยแค่
ครับ
12,000 บาทเท่านั้นเองฮะ
เฮ้ย
ทำไมคนเราต้องมีประกันสุขภาพแล้วก็ประกันอุบัติเหตุคะ
เพราะทุกวันนี้ครับพวกเราอาศัยอยู่กับความเสี่ยงนะฮะทั้งมลพิษทางน้ำมลภาวะทางอากาศหรือแม้กระทั่งโรคใหม่ๆที่อุบัติขึ้นอยู่ตลอดเวลาเช่นโรคโควิดที่ผ่านมาเป็นต้น
อืม
อ๋อใช่
นะฮะ
ค่ะ
ใช่ครับอืม
แล้วภาวะเหล่านี้เนี่ยก็ดูประหนึ่งว่าจะทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆมันทำให้ผู้คนเนี่ยเจ็บป่วยง่ายดังนั้นเนี่ยในเมื่อเจ็บป่วยเลี่ยงไม่ได้เนี่ย
ครับ
พวกเราควรที่จะเตรียมความพร้อมมาไว้ให้ดีก่อนการเจ็บป่วยจะมาถึง
พูดง่ายๆเลยก็คือ
แล้ว
ซื้อความอุ่นใจเอาไว้
ครับ
ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเนี่ย
ครับ
จะต้องไม่ต้องคิดมาก
อืม พี่เอิร์ธครับแล้วอย่างเงี้ยคนช่วงวัยไหนที่เหมาะสมที่จะแบบเริ่มซื้อประกันสุขภาพและอุบัติเหตุครับ
จริงๆต้องบอกว่าทุกช่วงวัยนะฮะเพราะว่าทุกช่วงวัยเนี่ยมีโอกาสที่จะเจ็บป่วย
ครับ
นะฮะ บางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีสวัสดิการอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นบางท่านที่เป็นพนักงานออฟฟิศก็อาจจะคิดว่าไม่จำเป็นแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่เลยนะฮะ
ครับ อืม
เมื่อเวลาที่เราเจ็บป่วยเนี่ยสวัสดิการที่เรามีอยู่เนี่ยก็มักจะไม่เพียงพอ
ค่ะ
ประกันสุขภาพตัวนี้แหละจะเข้ามาเติมเต็มความคุ้มครองที่มีอยู่ให้กับทุกท่าน
แล้วความพิเศษอะคะความพิเศษของโปรแกรมนี้อะค่ะมันมีอะไรที่รู้สึกว่าเนี่ยนาตาเลียต้องตัดสินใจซื้อแล้วค่ะ
นอกจากเบี้ยถูกความคุ้มครองสูงแล้วเนี่ยสิทธิ์การรักษายังสามารถใช้ได้ที่โรงพยาบาลในเครือ BDMS เช่นกรุงเทพ
ครับอาใช่
กรุงเทพ
สมิติเวช
อืม
พญาไท
พญาไท
เปาโล
เปาโลใช่ถูกต้องเลยฮะ
โอ้ย แต่ว่าวันนี้นะครับพี่เอิร์ธมารายการของเราทั้งทีนะครับมีโปรโมชั่นอะไรมาฝากคนดูบ้าง
มีความพิเศษให้2ต่อนะฮะ ต่อที่ 1 หากท่านใดที่มีกรมธรรม์โควิดอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นของบริษัทไหนก็ได้
เดี๋ยวบริษัทไหนก็ได้นี่นะ
บริษัทไหนก็ได้เลย
ใจดีไปป่ะพี่เอิร์ธ
วิริยะใจดีเสมอ สามารถนำมาใช้เป็นส่วนลดเพื่อซื้อผลิตภัณฑ์วิริยะ Healthcare by BDMS ได้สูงสุดถึง 800 บาท
เฮ้ยครับ
อันนั้นคือเด้งที่ 1ฮะ
อ๋อ อาจเด้งที่สองมาเลยครับ
เด้งที่2ฮะสำหรับทุกท่านผู้ชมรายการ Super Seller นะฮะเมื่อสมัครวิริยะ Healthcare by BDMS เข้ามานะครับ ทุกๆค่าเบี้ย 10,000 บาท จะได้ Gift Voucher จากเซ็นทรัล500 บาท
โอ้โหได้ตังค์ไปช้อปปิ้งกันเลยนะครับเอาละครับพี่เอิร์ธครับวันนี้2นักขายหน้าใหม่ของเราครับ Selling Clip ของเขาต้องมี keyword อะไรบ้าง
Keyword ก็คือ 1. เบี้ยไม่แพงความคุ้มครองสูง 2. ประกันสุขภาพที่กล้าให้ได้มากกว่า 3. เจ็บป่วยวิริยะจ่าย BDMS รักษา และ 4. ไม่ปฏิเสธการต่ออายุแม้มีเคลมสูงครับ
ช่วงหน้าครับทุกคนครับเราจะมาดูกันว่า Selling Clip ของใครจะทำออกมาได้ดีที่สุดกับรายการ
ค่ะ
Superseller สุดยอดนักขาย
คือเราขายอะไรก็ได้เอาตรงๆ แต่พอดีเราเคยมีประสบการณ์กับการใช้ก็อาจจะสามารถถ่ายทอดได้
เข้ามากเลยสำหรับประกันสุขภาพตัวนี้ เพราะว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของนานามากเลย เพราะว่านานาเป็นคนชอบอิสระดังผีเสื้อที่อยู่ข้างบน
และนี่คือสินค้าของเราในวันนี้นะคะวิริยะ Healthcare by BDMS ค่ะและตอนนี้น้องบอมรออยู่ที่ห้องโชว์รูมแล้วค่ะ
ทุกคนครับวันนี้โชว์รูมของเรานะครับตกแต่งเป็นโต๊ะทำงานของคนวัยทำงานที่เหมาะจะมีประกันสุขภาพตัวนี้มากๆเลยนะครับวิริยะ Healthcare by BDMS จากวิริยะประกันภัยนะครับต้องไปรอลุ้นกันแล้วนะครับว่าใครจะทำออกมาได้ดีที่สุดถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรอดูกันได้ครับ
จะเห็นได้ว่าคนที่จะทำ selling clip ในวันนี้นะคะต้องมีความเป็นนักขายที่ต้องใช้จิตวิทยาสูงมากและจะต้องโน้มน้าวเป็นอย่างดีมากแต่สิ่งที่สำคัญนะคะเราจะต้องมาถาม Consumer Master กับพี่เอิร์ธของเราว่ามีอะไรที่จะต้องแนะนำอีกคะเริ่มจากคุณริชากันค่ะ
ต้องทำให้คนซื้อรู้สึกว่ามันเป็นปัจจัย 5 ของมันต้องมีสิ่งที่มันต้องมีคือมันเป็นความอุ่นใจ ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็แล้วแต่จะเป็นโรคอะไรไงเราคือเราพร้อมเข้าแบบให้โรงพยาบาลเครือ
ค่ะ
DBMS ดูแลได้ทันทีค่ะ
พี่เอิร์ธล่ะคะ
ความมั่นใจของน้องๆฮะแค่มีความมั่นใจเชื่อว่าสินค้าเนี้ยดีตอบโจทย์ผู้บริโภคพูดออกมาจากใจฮะ
วันนี้ นานามาแบบเหนือเมฆชนะแน่นอนบอกเลย <laughs>
คนที่ซื้อคนแรกนะคือคุณเลยค่ะ ซื้อไปเลยหนึ่งฉบับเอาไว้รักษาตัวเองตอนแพ้
ในเมื่อทั้งสองคนได้รับโจทย์แล้วนะครับตอนนี้
ค่ะ
Selling Clip ของคุณนานาก็พร้อมแล้วเหมือนกันถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันได้เลยครับ
ตริง เสียงอะไรอ่ะ นานาเธออยู่บ้านไหมฉันมีอะไรจะบอกเธอ อะไรอ่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฉันไลฟ์สดขายของอยู่ อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยที่กำลังชมคลิปของนานาอยู่เมื่อสักครู่นี้เพื่อนส่งข้อความมาเพื่อนบอกว่าตอนนี้สิ่งที่ดังในโซเชียลมากที่สุดและมีการค้นหามากที่สุดในโซเชียลเลยคือประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายค่ะท่านผู้ชมค่ะประกันเหมาจ่ายสุขภาพดีอย่างไรและมีความเป็นมาอย่างไรนานาอยากจะบอกเลยว่าถ้าย้อนกลับไปมาประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันจะจำกัดและแยกย่อยเป็นข้อๆเลยไม่ว่าจะเป็นค่าหมอค่าแพทย์ค่ายาค่าผ่าตัดแต่ตอนนี้มีหนึ่งบริษัทชื่อว่าวิริยะประกันภัยได้มีการจัดทำประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลตามจริงตามหน้าใบเสร็จกันเลยวิริยะประกันภัยเราจึงได้จัดทำวิริยะ Healthcare by BDMS มีวงเงินค่ารักษาพยาบาลให้สูงสุดจนถึง 700,000 บาทกันเลยทีเดียวณจุดนี้บอกได้เลยว่าสูงสุด 700,000 บาทและที่สำคัญไปกว่านั้นเรามีค่าห้องค่าอาหารค่าบริการพยาบาลให้สูงสุดจนถึง 8,000 บาทกันเลยทีเดียวและที่สำคัญพิเศษไปกว่านั้นเลย ชำนาญเห็นคุณแม่แอบทำมาแล้วเพิ่งได้กรมธรรม์มาคุณแม่บอกว่าเอกสิทธิ์พิเศษตัวนี้ถ้าเรามีบัตรวิริยะ Healthcare by BDMS ทุกคนอาจจะยังงงๆใช่ไหมคะว่า BDMS คืออะไร BDMS ก็คือโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำระดับทั่วประเทศที่ทุกคนให้ความไว้วางใจไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพพญาไทสมิติเวชแล้วก็เปาโลทุกท่านสามารถใช้บัตรวิริยะ Healthcare ยื่นให้กับคุณพยาบาลสวยๆยิ้มคุณหมอคะดิฉันไม่สบายมาหาหมอไม่ต้องสำรองจ่ายเพราะว่ามีวิริยะ Healthcare by BDMS ผลประโยชน์สูงขนาดนี้จ่ายตามจริงขนาดนี้เบี้ยแพงไหมไม่แพงบอกเลยเจ้าไม่แพงเริ่มต้นที่วันละ17 บาท ฟังไม่ผิดค่ะวันละ17 บาทหรือเพียงเดือนละ500 บาทเท่านั้นและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับคุณลูกค้าบอกได้เลยว่าถ้าวันนี้ใครสนใจสามารถติดต่อที่เบอร์วิริยะ Healthcare by BDMS ได้ที่เบอร์ 02-886-1557 หรือว่าติดต่อตัวแทนเจ้าหน้าที่ของวิริยะประกันภัยสาขาใกล้บ้านได้ เจ็บป่วยวิริยะดูแล BDMS รักษาวิริยะ Healthcare by BDMS สวัสดีค่ะ
คุณนานาชำนาญ
นะคะคุณวิชาครับ
คืออยากจะบอกว่าดูคลิปนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยคืออยากจะเซ็นซื้อเลยเพราะชอบแล้วต้องบอกว่าการดำเนินคลิปการเรียงร้อยเนี่ยคือบอกว่าแม่นยำส้มตำปูมากคือแบบดีมากนะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือมีบอกโรงพยาบาลต่างๆในเครือ BDMS และการทอนออกมาว่าต่อวันเนี่ยจ่ายแค่วันละ17 บาทอันนี้คือต้องบอกว่าดีมากจริงๆค่ะ
Keyword บางตัวอาจจะยังขาดไปยังมีไม่ครบแต่ลูกเล่นแพรวพราวมากนะฮะ present ออกมาได้น่าฟังแล้วก็นำเสนอผลิตภัณฑ์ออกมาได้ครบถ้วนโดยรวมเรียกว่าดีมากฮะ
ต้องไปรอดูแล้วนะครับว่านักขายอีกหนึ่งท่านนะครับเธอจะพลาดอะไรหรือเปล่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดู selling clip ของคุณชารี่ได้เลยครับ
รู้อะไรไม่สู้รู้งี้ ซื้อประกันดีกว่า การเจ็บป่วยนะคะทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ต้องได้พบได้เจอกันหมดเลยนะคะดิฉันเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่เคยได้รับอาการเจ็บป่วยจากอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนื่องจากนั่งทำงานอย่างนี้เลยค่ะหน้าจอโน้ตบุ๊กอย่างนี้เลยนั่งคีไปหลังก็ไม่ยอมพิงตามท่าที่ถูกต้องไงก็นั่งคีไปเรื่อยๆจนมันโผล่พรุบออกมาแล้วมากดเส้นประสาทดิฉันจะนั่งก็ไม่ได้จะนอนก็ปวดตัดสินใจค่ะทนอยู่เป็นปีเลยตัดสินใจไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าค่ารักษาแก 300,000 บาท 300,000 บาทค่ะถ้าตอนนั้นเงินเก็บดิฉันที่จะต้องไปเที่ยวยุโรปต้องเอามาจ่ายค่ารักษาพยาบาลจะทำยังไงความฝันพังทลายหมดเลยคนทั่วไปนะคะตอนนี้อาจจะมีสิทธิ์การใช้ค่ารักษาพยาบาลพื้นฐานอยู่นะคะเช่นข้าราชการก็ใช้สิทธิ์ข้าราชการกลุ่มพนักงานบริษัททั่วไปก็ใช้อาจจะใช้ประกันสังคมนะคะหรือว่าใช้สิทธิ์ประกันกลุ่มที่บริษัททำให้วันนี้เป็นโอกาสดีเลยค่ะดิฉันขอนำเสนอแผนประกันดีๆค่ะประกันสุขภาพจากบริษัทวิริยะประกันภัยค่ะชื่อว่าแผนประกันวิริยะ Health Care by BDMS ค่ะซึ่งแผนประกันนี้นะคะดูจากตรงนี้เลยค่ะให้ความคุ้มครองค่ะเหมาจ่ายต่อปีนะคะสูงถึง 700,000 บาทค่ะหาคุณหมอกี่ครั้งก็ได้ในกรณีเป็นผู้ป่วยในนะคะให้ค่าห้องสูงถึง 8,000 บาทค่ะกรณีพักรักษาต่อคืนสูงถึง 8,000 บาทนี่สูงมากเลยนะคะแล้วก็ให้ค่าห้องกรณีผู้ป่วยหนักค่ะสูงเป็น2เท่าของค่าห้องปกติก็คือ 16,000 บาทค่ะค่ารักษาจ่ายตามจริงและอีกทั้งยังได้เข้ารับรักษาในโรงพยาบาลในเครือ BDMS ค่ะทีนี้เสร็จค่ะมีดีอะไรอีกในแผนนี้นะคะสามารถซื้อแยกได้เลยไม่ต้องพ่วงประกันชีวิตค่ะและแผนนี้คุ้มครองสำหรับบุคคลที่มีอายุตั้งแต่ 16 ปีถึง 60 ปีบริบูรณ์ต่ออายุได้ถึง 80 ปีไปเลยค่ะแต่สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณก็คือการมีสุขภาพที่ดีนั่นเองนะคะ เราจะดีกว่าไหมถ้าเรา จะไม่ต้องใช้เงินเก็บที่เก็บหอมรอมริบมาตลอดชีวิตแล้วมาจ่ายค่ารักษาในบั้นปลายชีวิตหรือแม้กระทั่งในปัจจุบันถ้าเกิดคุณเกิดเหตุร้ายก็ตาม ติดต่อเราเลยค่ะ วิริยะต้องการดูแลคุณ ติดต่อวันนี้ได้ที่เบอร์ 02 886 1557 ซื้อเหอะ อยากเจอ ขอบคุณค่ะ
คุณชารี
คือน้องชารีเนี่ยเปิดคลิปมาด้วย insight ของคนหลาย ๆ คนที่ลิชาเชื่อว่ารู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ซื้อประกันคือ
ค่ะ
มันชวนให้ติดตามน่าสนใจนะคะ แต่ว่าพอมันดำเนินไปกลางเรื่องปุ๊บเนี่ยมันอาจจะลีลาแพรวๆมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตอนที่หนูจบคลิปว่าซื้อเถอะอยากเจออะเรารู้สึกว่า มันไม่ฟังดูแล้วอุ่นใจ
โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่อาจจะยังมีความประหม่าแล้วก็ความตื่นเต้นเล็กๆนะฮะ แต่ก็โดยรวมถือว่าดี
เรียกว่าทั้งสองนักขายของเราได้รับคำชมไปเรียกว่าแบบไฟเนี่ยแมตช์หมัดต่อหมัดเลยนะเฮียนะแต่ว่าช่วงหน้านะครับเราจะได้รู้กันแล้วว่าใครจะเป็นสุดยอดนักขายของวิริยะประกันภัยเจอกันช่วงหน้ากับ
ใช่ค่ะ
Superseller สุดยอดนักขาย
สุดยอดนะคะ
ขอฝากเนื้อฝากตัวท่านคณะกรรมการด้วยนะคะ ฝากชารี่ไว้ในใจสักคนหนึ่งค่ะ
ไปบนบานศาลกล่าวมาหลายที่บอกว่าให้นำเสนอชนะคนนั้นนะพอเห็นข้างนอกน่ะเขาก็แบบจัดเต็มมาเหมือนกันกลัวเหมือนกัน
จริงๆต้องบอกว่าแต่ละคนก็ทำดีทั้งคู่นะฮะ คนหนึ่งก็จะลุกเล่นแพรวๆ ส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยก็พูดได้กินใจนะฮะ พูดได้ตรงกับ insight ของผู้บริโภคนะฮะ ก็จะแตกต่างกันไป ดีทั้งคู่ดีทั้งคู่ฮะ
ใกล้ถึงเวลาแล้วค่ะว่าใครจะเป็นผู้ชนะในวันนี้รับเงินรางวัลไป 5,000 บาท
ขอเพิ่มได้ไหมครับ
เพิ่
ฮะ
วิริยะประกันภัยมาทั้งทีเพิ่มเลยฮะ
มเลยเหรอคะ โอ้โห
ครับ
นอกจากเงินรางวัล 5,000 บาทแล้วเรายังมอบกรมธรรม์ประกันสุขภาพให้ทั้งครอบครัวนะฮะ
ค่ะ
3 ฉบับสำหรับผู้ชนะเองแล้วก็คุณพ่อคุณแม่อุ่นใจกันได้ทั้งครอบครัวเลย
เฮ้ย
มูลค่านี่หลายตังค์มากนะฮะ
นี่เป็นเทปแรกนะครับที่เพิ่มรางวัลให้เยอะขนาดนี้เฮียให้พี่ลิชาให้คำแนะนำเป็นครั้งสุดท้ายกับพี่เอิร์ธดีกว่าครับ
ค่ะ คืออย่างน้องชารีเนี่ยค่ะ คือเปิดตัวมาด้วยแบบกระตุกต่อมมาก คือฉันต้องดู เพราะมันเป็น insight ที่ฉันเคยพบเจอมา แต่ว่าพอเนื้อเรื่องมันดำเนินไปแล้วเนี่ย มันเหมือนแบบ มันไม่ค่อยน่าติดตามเท่าไหร่ แต่คือถามว่าข้อมูลดีไหม ข้อมูลดี แต่ว่าอย่างของน้องนานามาเนี่ย คือแบบเรื่อยๆมาเนืองๆ แต่ว่ามันดูน่าสนใจทุกวินาทีของคลิปของน้องเลย แล้วต้องบอกว่าการเรียงร้อยเรื่องราวเนี่ยคือน่าสนใจมากค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของพี่เอิร์ธแล้วนะครับที่จะต้องตัดสิน่ใจว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
ใช ใช่ค่ะ
ระหว่างคุณนานานะครับที่มาพร้อมกับผีเสื้อบนหัว ลูกเล่นแพรา
ติดยังไงคะเนี่ย
<laughs> อยากจะลองติดบ้างใช่ไหมครับเฮีย หรือจะเป็นผู้ท้าชิงอีกหนึ่งท่านนะครับคุณชารี่ที่มาพร้อมกับเสียงแป๋วๆคำคมเก๋ๆน่ารักน่ารัก มาสิอยากเจอ
โอ้โห และผู้ชนะที่จะเป็นสุดยอดนักขายในวันนี้ ได้แก่
คุณนานา
คุณนานาชนะไป
วิริยะ Healthcare by BDMS มีวงเงินค่ารักษาพยาบาลให้สูงสุดจนถึง 700,000 บาทกันเลยทีเดียว
ตัดสินเลือกน้องนานานะฮะเพราะว่าความน่าสนใจในการพูดนะฮะในการขายที่สามารถนำเสนอให้เห็นภาพว่าผลิตภัณฑ์มีจุดเด่นอย่างไรนะฮะ
และผู้ชนะของเราในวันนี้ก็คือน้องนานาค่ะ แสดงความยินดีอีกรอบนะคะ
รับเงินรางวัลไป 5,000 บาทพร้อมกรมธรรม์จากวิริยะประกันภัยถึง3คนด้วยกัน คุณนานาพ่อแล้วก็คุณแม่ด้วย
นะคะ
ใจดีมากเลยนะครับพี่เอิร์ธแล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่เอิร์ธนะครับพี่เอิร์ธสิทธิศักดิ์คูหาวิไลผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การตลาดนอนมอเตอร์ด้านประกันภัยสุขภาพและอุบัติเหตุครับ
ค่ะวันนี้พี่เอิร์ธ ย้ำโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งค่ะ
พิเศษนะฮะสำหรับโปรโมชั่นผู้ชมรายการนะครับเราให้2เด้งเด้งที่1กรมธรรม์โควิดของคุณมีค่าไม่ว่าจะซื้อจากที่ไหนนำมาใช้ส่วนลดเมื่อซื้อผลิตภัณฑ์วิริยะ Healthcare by BDMS สูงสุด800 บาท
ครับ
เด้งที่2นะฮะทุกๆการชำระเบี้ย 10,000 บาทรับ Gift Voucher เซ็นทรัล500 บาทนะครับวิริยะ Healthcare by BDMS
สำหรับคนดูอย่าลืมไปที่ไลฟ์ Facebook ของเรานะครับเรามีสินค้าโปรโมชั่นรอทุกคนอยู่ครับ
ค่ะและต้องขอขอบคุณ Consumer Master ของเราด้วยนะคะคุณริชาภูริชานะคะ
ขอบคุณมากครับ
และอีกคนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยต้องปรบมือในความแบบว่ากล้าประลองสุดฝีมือนะคะขอเสียงปรบมือให้กับน้องชาลีด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับและต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับ Corolla Cross A New Journey ให้ชีวิตเดินทาง
ขอขอบคุณ Gift for In ค่ะ Gift for Life นะคะผลิตภัณฑ์คุณภาพเพื่อชีวิตที่ดีสำหรับคุณค่ะ
เซ็นทรัมผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ขอขอบคุณ Tesco Lotus ค่ะ
แล้วกลับมาเจอกับพวกเรานะครับทาง Amarintv HD ช่อง 34 ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับ
เวลา 14:50 น.ค่ะ
กับรายการ
Superseller สุดยอดนักขาย เนี่ยดูละเอียดยิบทุกตารางมิลลิเมตร
เอาเร่เข้ามาจะเร่เข้ามาผักสวยๆกรอบๆ
เราจะมีเวลาเหลือเฟือไปทำอะไรก็ได้หั่นหมูหั่นผักตีกระเทียมทุบกระเทียมได้หมดเลย
ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านเนี่ยเก่งมากจริงๆนะคะแล้วก็ตัดสินใจยากมาก
และผู้ชนะในวันนี้ก็คือ
The Living เพชรเกษมคอนโด New Gen ใกล้ MRT ภาษีเจริญ 200 เมตร จองวันนี้เริ่มผ่อนปีหน้า ราคาเริ่มต้น 1,880,000 บาท ลงทะเบียนผ่าน QR Code หรือโทรตอนนี้ รับส่วนลดทันทีเริ่มต้น 100,000 บาท เมื่อจองและทำสัญญาที่โครงการถึง 31 ตุลาคมนี้